สิ่งที่เน้นคือการอุปสมบทหมู่นะโยมจ๋า เรียนเชิญเจริญพร สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา อาตมาคอยยกมือจากโบสถ์ความคุยเรียกเรียน
เดี๋ยวไป ชมบรรยากาศในงานครับผม คนเยอะ คนเยอะ ข้าวหลามก็มาครับผม <laughs> ลุงขายข้าวหลามแล้ว แล้วสิรับแล้วแล้วอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศภายในครับ
ร่วมบุญร่วมกุศลกันได้
ว้าว นี่ ทีเด็ด ทีเด็ด เดี๋ยวกลับมาซื้อครับผม
ร่วมบุญกับพ่อนาค พ่อนาคเดินไปลูก เข้าตามด้านใน ด้านนอกมีอะไรพ่อนาค
30 บาท สี่ห่อ 100 นะครับ
เออ สาธุ ร่วมบุญกับพ่อนาค บวชกับพ่อนาค เอา ร่วมบุญก่อนเลยจ้า โยมร่วมบุญกันได้นะจ๊ะ บุญเลย สาธุเจ้าหู ร้านขนมเบื้อง ร้านลูกชิ้น
เอาละ เอาละครับ ชิมได้ด้วยครับผม นี่พ่อค้าใจดี
ไม่ซื้อไม่ว่าไม่น่าอ่อน
ครับผม เดี๋ยวเราไปชิมกัน
แต่ละร้าน ร้านลูกเป็นคนละเล็กคนละน้อยตามแรงจิตแรงใจ ร้านที่ขายดี ร้านขนม
ขอบคุณครับผม
ร้านขนมร้านเนี่ย ร้านเนี่ยขายดีจริงๆ เลย
เอ้า ชิมหน่อย
พ่อนาคหมดเลย เนี่ยพ่อนาคจะบวชพรุ่งนี้แล้วบ่ายโมงแล้วโยมไม่เอาไปทางนี้โยม มีเวลามาตอนบ่ายโยม
เป็นไง
ตอนนี้พ่อนาคมาตรงนี้เลยโยมเอ้ย
สุดยอด สุดยอด ขอบคุณพ่อค้ามากครับผม
ใจดีเหลือเกิน ตรงหัวมุมเนี่ย เอาละ มีแต่ความสุขความสำราญ คิดสิ่งใดขอให้ได้อย่าช้านัก สิ่งใดรักขอให้สมอารมณ์หมาย สิ่งใดเกลียดอย่าได้มาก้ำกาย สิ่งใดร้ายให้กลับกลายเป็นคุณงามความดี นำชีวิตให้มีแต่ความสุขความสมหวัง ตลอดกาลตลอดไป สาธุ สาธุ โอ้ย คนใจดีใจบุญร่วมบวชกับพ่อนาค เขาบอกพ่อนาคจะบวชวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายโมงเลยเนี่ย เดินมาถึงตลาดใช่ไหม เดินพาพ่อนาคเดินมาเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันเลย แต่ก็อยากให้โยมได้บุญ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บวชตอนบ่ายนะ แม่ค้าร้านขายยังมาไม่ถึง ตอนนี้ก็เลยมาบอกบุญถึงที่ โอ้ ร้านนี้ร้านหมูสะเต๊ะ หมูสะเต๊ะ
ทำบุญ ทำบุญครับผม
น้ำใส แต่หมูสะเต๊ะน้ำข้นรสหวานอร่อย เก็บค่าไฟร้านค้า ฉะนั้นอาตมาเลยถือต้นบุญมาเนี่ยโยม เขาประกาศเมื่อกี้อารมณ์ร่วมบุญกันได้นะจ๊ะ ร่วมบุญบวชพ่อนาควันพรุ่งนี้บ่ายโมงจะแก่แล้วใครจะมาร่วมแม่กับพ่อนาคร่วมบุญเอาร่วมบุญกันได้5 บาท10 บาทใส่มาในพานร่วมกันไปที่ร้านลูกชิ้นอะไรเนี่ย อ๋อโป้งเหน่งโอ้โหร้านโป้งเหน่งไส้กรอกนั่นเอียดเลยเอาหัวนี่อะไรนี่ร้าน มะเหมียวกันได้นะจ๊ะสาธุร่วมบุญบวชหน้าขอให้ชีวิตจงสุขสำราญกันตังพุทธโลกเอาทางด้านนี้เลยจ้าอะไรเนี่ยทาโกะเลยละเอาทาโกะร้านนี้ร่วมบุญอีก100 บาทขอให้ประโยชน์มีความสุขความเจริญยิ่งใดขอให้นำใจช้านะสิ่งขอให้สมอารมณ์หมายสิ่งใดเกียรตินะได้สิ่งใดร้ายให้กับ
โลกกระดาษทอดเอาดิ ไป
บ่หอย
ร้านของพ่อร่วมบุญกันได้นะจ๊ะบวชหน้ากับหน้าวันนี้
น่ากินเนี่ย
นะเวลาประมาณบ่ายโมงจะสิ่งที่เห็นคือการอุปสมบทหมู่นโยมจ๋า
ได้
เรียนเชิญเจริญพรสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาอาตมาคอยยกมือดักบอกบอกมือเรียกเรียนเชิญเจริญ
บาท4ห่อ100นะครับ signature ของร้านเรานะครับหอยทอดทะเลรวมมิตรนะครับหอยทอดทะเลรวมมิตรเราใส่5อย่างเยอะๆเลยนะครับเราใส่กุ้งสด ใส่ปลาหมึกสดใส่ปลาหมึกกรอบใส่ปูอัดแล้วก็ใส่หอยตัวโตๆนะครับถ้าอยากทานหอยทอดนะครับชั่วโมงนี้ก็ต้องร้านผีบอกแล้วนะครับ
เอ้ยฝนจะตก
มาแล้ว
ก็ต้องร้านผีบอกแล้วนะครับเจ้าเก่าเจ้าประจำครับเราขายประจำ
มาหน่อย เฮ้ยมันกัน
นกกระทาหมุน บรรยากาศ งานวัดคลองมอญ เนี่ยครับผม บรรยากาศ